สวัสดีครับวันนี้ผมบอลจากพัทยาไอทีนะครับวันนี้เรามาติดตั้งกล้อง ddpai Z50 นะครับกับตัว Nissan Kick ตัวนี้เป็นตัว AUTECH นะครับตัวนี้ ก็ถือว่าเป็นรุ่นท็อปรุ่นที่มีชุดแต่งของตัว Nissan Kick นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า งานติดตั้งตัว Z50 คือ ddpai ตัว Z50 เนี่ยกล้องหน้า 4K กล้องหลัง Full HD เนี่ย เป็นยังไงนะครับกล้องตัวนี้มี GPS นะครับใครซื้อแนะนำให้ใช้กล้องที่มี GPS ด้วยนะครับ มันเพิ่มเงินอีกนิดหน่อยแต่ว่ามันมีประโยชน์กว่านะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน อ๋อ ลืมบอกนะครับ คันนี้ใช้ชุดสาย hardwire kit ด้วยนะครับก็คือ ทำให้กล้องสามารถบันทึกได้ขณะที่เราจอดรถล็อกรถเอาไว้ดับเครื่อง กล้องก็ยังทำงานได้นะครับมี3โหมดให้เลือก โหมด normal นะครับโหมด time lapse แล้วก็โหมด standby standby คือเราจอดรถดับเครื่องไว้กล้องก็สลีปอยู่ เมื่อมีอะไรมากระแทกกล้องจะติดขึ้นมานะครับโหมด normal กล้องบันทึกแบบปกติตลอดเวลานะครับแล้วก็โหมด time lapse การบันทึกแบบเหลื่อมเวลา เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำงานกันนะครับกับตัว Nissan Kick AUTECH ตัวนี้ ตอนนี้อยู่ในช่วงของการทำชุดฟิลแท็บให้กล้องนะครับ แล้วก็ เราก็ เตรียมที่จะเดินสายทดสอบกล้องก่อนการใช้ติดตั้งนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ นี้เราก็กำหนดตำแหน่ง ว่า อยากให้กล้องอยู่ตำแหน่งไหนของรถคันนี้นะครับ เปิดให้กล้องทำงานก่อน <coughs> ตอนนี้เราติดตัวกล้องเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เหลืออยู่ในช่วงของ การเดินสาย เก็บสายเดินสาย ตอนนี้กล้องทำงานใน โหมดจอดรถนะครับ ตอนนี้เราติดตัวกล้องหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กล้องหน้าลูกค้าเลือกให้อยู่ตำแหน่งนี้เพื่อที่จะ สามารถมองกล้องแล้วก็โปรแกรมกล้องได้ด้วยขณะที่นั่งด้านนู้นนะครับ ก็ถ้าเกิดคนที่ไม่ชอบตรงนี้ก็จะซ่อนไว้หลังตรงนี้เหมือนคันที่แล้วนะครับ ทีนี้ก็เหลือขั้นตอนการเดินสายไปยังกล้องหลังนะครับ ก็ เตรียมตัว ผม นะครับ นี้ดูในแอป อันนี้แถมให้ดูในแอปนะครับ คันนี้เขาใช้ สายบันทึกจอดนะครับ ดังนั้นก็จะมี ระยะเวลาที่บันทึกจอดไว้ด้วย ดังนั้นช่วงที่เป็นเส้นสีเหลืองก็จะเป็นช่วงที่ดับเครื่อง นะครับ อันนี้เล็กๆ เรียกดูจากกล้องหน้าได้นะครับ ชุดทำให้กล้องทำงานแบบ 24 ชั่วโมงนะครับ ชุดนี้ดียังไง ชุดนี้ดีตรงที่ว่าเราดับเครื่องรถยนต์ กล้องก็ยังทำงานอยู่ แล้วก็ตัวสายพวกนี้ มันจะควบคุมการทำงานของกล้องติดรถยนต์ เมื่อไหร่ที่รถแบตเตอรี่อ่อน สายพวกนี้จะบังคับ ให้กล้องหยุดการทำงาน เพื่อเอาแบตเตอรี่ไว้สตาร์ทรถ ดังนั้นคนที่ติด กล้องประเภทนี้ ไม่ต้องห่วงเรื่องของการที่แบตรถจะหมดนะครับ แล้วก็ข้อสำคัญที่ต้องจำเอาไว้คือถ้าเราใช้สายบันทึกจอด การใช้งานของกล้องนะครับอายุการใช้งานของกล้องก็จะสั้นกว่า กล้องกลุ่มที่เขาไม่ได้ใช้สายนะครับที่เขาใช้ระบบติดตั้งแบบปกติ ดังนั้นพวกนั้นน่ะกล้องมันจะทำงานในลักษณะที่ดับเครื่องแล้วกล้องก็ดับนะครับแต่ตัวนี้จะทำงานแบบ24ชั่วโมงซึ่งทำให้กล้อง ทำงานหนักขึ้น นั้นเราก็ต้องยอมรับเรื่องของอายุการใช้งานที่มันจะสั้นลงแต่ว่าความปลอดภัยที่เราได้มันก็คง มากขึ้นตามไปพอเราใช้สายบันทึกจอดแบบ24ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้นะครับการติดตั้งตัวกล้อง ddpai Z50 นะครับเป็นกล้องหน้า 4K กล้องหลัง Full HD นะครับกล้องตัวนี้กล้องหน้า 4K เป็นเซ็นเซอร์ Sony คันนี้ติดตัว Nissan Kicks e-Power นะครับตัวนี้เป็นรุ่นที่เป็น AUTECH ก็คือรุ่นท็อปที่มีออปชันต่างๆครบนะครับคันนี้ลูกค้าเลือกติด เป็นแบบมีสายบันทึกจอดด้วยนะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับสำหรับตัวกล้อง ddpai Z50 ตัวนี้ ก็สามารถติดต่อทางร้านได้โดยการแอดไลน์สอบถามนัดหมายติดตั้งนะครับสำหรับพื้นที่ในกรุงเทพปทุมธานีสมุทรปราการนนทบุรีไปติดตั้งให้ถึงที่นะครับ แล้วเราพบกันขอบคุณครับ